ต้องเห็นแต่ไกล
เขาน่าจะเห็นว่าตรงนี้มีด่านแต่เขาอ้างว่ารถเขาเบรกแตกค่ะก็เลยชนคุณตำรวจเข้าจังๆเลยโหน่าเห็นใจอ่ะเนี่ยแล้วคุณตำรวจเขายืนตรงเส้นด้วยนะคุณเห็นป่ะ
ก็ปกติแล้ว
เนี่ยยืนตรงเส้นเลยอ่ะแล้วเนี่ยดูรถมาอีกที
หันหลังให้
คือสิบล้อเขาเบี่ยงเขาเบี่ยงหลบรถเก๋งคันข้างหน้า
หันหลังให้แล้วคือแบบได้ยินเพื่อนตะโกน
ก็ไม่ทันแล้ว
อีกทีก็คือรถอยู่ข้างหน้าแล้วอ่ะเต็มเต็มเลยค่ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะครับคุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาดูอุบัติเหตุระทึกกันต่อครั้งนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองเป็นกระบะนะครับตีวงกำลังจะเลี้ยวกลับรถปรากฏว่าไปตัดหน้ารถที่เขามาทางตรงชนเข้าไปเต็มๆแต่คนขับกลัวความผิดเปิดประตูรถแล้วพยายามจะวิ่งหลบหนีครับ
ทุกครั้งที่เข้าครัว มีความท้าทายรออยู่เสมอ เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี จะทำให้เน็ตบ้านของเราเป็นได้มากกว่าเดิม
บ้านเนี้ยเน็ตแรงทุกห้องไม่มีอับสัญญาณ
ส่วนบ้านเนี้ยเน็ตอัจฉริยะ ไม่มีไหลให้ช็อต feel
บ้านผมอะอย่างชิลจะ move ไปไหนขนาดทีวีก็ยังทำงานได้
ส่วนร้านเนี้ยเน็ตแรงเวอร์
ทำร้านเรายอดขายพุ่งกระฉูด
และต่อจากนี้พวกเราจะทำอะไรได้มากกว่าเดิม เอ เอส สาม บี บี Fiber ทรี
แม่ทุ่มเทพร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ Enfagrow Enfinitas สาม ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค
หน้ามีปัญหาใช้ สาม ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน เจ็ด วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
รู้ไหมใครๆถึงชอบเบ่งเบ่ง
เบ่งเบ่งเวเฟอร์กรอบราดคาราเมลหอมหวานและยังโรยข้าวพองกรุบกรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นโอ้ยเจ้มจนเบ่งเบ่งใช่ now ใครๆก็ชอบใครๆก็แชร์
อุ๊ยชุดหนูเหมือนพี่เลย
ชุดพี่ก็หอมเหมือนแป้งหนูเลยค่ะ
หอมแบบแป้งเด็กด้วย Comfort Beauty Perfume กลิ่นแป้งเด็กและดอกพิโอนี่บริสุทธิ์หอมน่าทะนุถนอมแบบแป้งเด็กนาน สามสิบ วัน ใหม่ Comfort
เนสกาแฟกระป๋องแจกทองรวม ห้าร้อย เส้น รวม ห้าร้อย เส้น แค่ดื่มเนสกาแฟสูตรที่ร่วมรายการ ส่งลุ้นรวยทุกวัน ส่งห่วงผ่านตู้ปนยี่สิบสอง หรือกรอกรหัสใต้ห่วงส่งทางไลน์ตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมศกนี้ รีบส่งลุ้นรวยกันเลย
เครียด
รู้ไหม การมองสีเขียวช่วยลดความเครียดได้
เครียดเว้ย
แต่ถ้าเอาไม่อยู่ รู้ใจมีบริการเสริมรถทดแทนระหว่างซ่อม
ราคานี้ได้รถทดแทนด้วยเหรอ
รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆให้ร่างกายด้วย ดีน่านมถั่วเหลืองเพิ่มประโยชน์จากธัญพืชที่หลากหลายดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟันด้วยส่วนผสมของสมุนไพรและโพแทสเซียมไนเตรตจากการทดสอบพบว่ารู้สึกช่วยลดการเสียวฟันได้ดีสุขภาพช่องปากก็ดีดีหลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริงๆค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทย
ชาชูเมนมาแล้วค่ะ
ของโปรดใครนะ
ถึงเวลาจะเปลี่ยนไปแต่ชามทรงจำแสนอร่อยไม่เคยเปลี่ยนแปลงที่
ฮาจิบังราเมน
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega We Care
ครอบครัวคือพื้นที่ลองและเรียนรู้ที่ลองใหม่ได้เสมอดื่มแล้วลองเรียนรู้ไปกับโอวัลตินที่มีโอเมก้าสามหกเก้าและสารอาหารอื่นรวมสิบแปดชนิด
เนี่ยค่ะแม่วิธีกางเต็นท์
โอวัลติน
น้ำปลาร้าตำหนัวใส่อะไรก็อร่อย
ลองชิมดูครับ
งั้นชิมเลยนะคะ อืม อืม อืมตำนัวอร่อยจริงๆค่ะ
น้ำปลาร้าตำนัวแซ่บนัวนัว
บุ๋ม love เลย
กันแดดเนื้อบางเบา แต่ช่วยปกป้องสูงสุดเหรอ
ต้อง L'Oreal Paris ยู วี Defender Invisible Fluid บางเบา ยี่สิบ เท่า รู้สึกเหมือนล่องหน เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกช่วยปกป้องขั้นสุด กันน้ำ ทนเหงื่อ ยู วี Defender Invisible Fluid ใหม่แบบซองลองเลย
เพราะเราคู่ควร
ห้า หก เจ็ด
วันนี้มาเข้าฉากกินแต่ไม่ต้องกินจริงนะครับ
ต้องค่ะผู้กำกับอยากให้สมจริง
Action
กินแบบนี้อาจทำให้ท้องอืด
ใช้อีโนคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาอีโน
สนับสนุนโดยปาปริก้าสไปซี่ราเมงหอมกลิ่นซุปราเมงเข้มข้นปาปริก้าสไปซี่ราเมง แก้ไอขับเสมหะดำดำยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ดูแลช่องปากใช้นิดเดียวยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล กระทิงแดงโฉมใหม่เชื่อสุดใจพลังในตัวคุณ รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า
แปดนาฬิกายี่สิบสองนาทีมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะฮะเรื่องของวงเล่าบางครั้งบางทีกินเหล้าเมาแล้วคุยกันไม่เข้าหูฆ่ากันได้เกิดขึ้นได้บ่อยครั้งทำไมต้องเล่าเหตุการณ์นี้ซ้ำรอยซ้ำแล้วซ้ำเล่าฮะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดโกรธกันในวงเล่าจากนั้นฝั่งหนึ่งเนี่ยเอาปืนมากูจะฆ่ามึงเมากูจะฆ่ามึงแต่ปรากฏว่าคดีพลิกเพราะว่าไอ้ระหว่างที่จะยิงเนี่ยกระสุนด้าน
อืม อ้อ อ้อ อา
สถานเลยคราวนี้อ้าวมึงยิงไม่ออกไอ้ฝั่งนี้ที่จะโดนยิงไปขโมยแย่งปืนและกลับมายิงไอ้คน